สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะที่รับชมสดผ่านไลฟ์สดเพจ TV5HD1 ค่ะวันนี้ลูกน้ำปาจารีสวนสินพงศ์รับหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวนะคะรายงานบรรยากาศสดๆที่ททบ 5 สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกสนามเป้าแห่งนี้ค่ะกับบรรยากาศที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะมีการเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการศูนย์ที่อยู่ด้านหลังเรานี้นะคะก็คือศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดทบหรือว่ากองทัพบกนั่นเองค่ะศูนย์แห่งนี้จะทำหน้าที่ในการประสานงานประสานข้อมูลที่พี่น้องประชาชนโทรเข้ามาหรือว่าไลน์เข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีที่มีผู้ป่วยฉุกเฉินมีผู้ป่วยที่มีอาการหรือแม้กระทั่งโทรมาปรึกษาขอคำแนะนำในการดูแลเยียวยาตัวเองในช่วงนี้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจโดยมีบุคลากรผู้เชี่ยวชาญจากกองทัพบกนะคะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของททบ 5 ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะจากทีมสื่อสารองค์กรรวมไปถึงเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะมาคอยปฏิบัติงานประสานงานช่วยเหลืออยู่ตรงนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมภายในศูนย์กันเลยนะคะเดี๋ยวตามลูกน้ำมาเลยค่ะ นี่เลยนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องทำตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือนะคะด้วยแอลกอฮอล์แบบนี้แล้วก็มีการสแกนวัดอุณหภูมิร่างกายของเรานะคะ โอเคเดี๋ยวเลื่อนนิดนึงนะคะ ให้จับอุณหภูมินะคะโอเคผ่านนะคะเข้าไปภายในได้เลยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะภายในศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิด -19 ทบแห่งนี้นะคะจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ก็กำลังทำหน้าที่ในการประสานงานรับเรื่องร้องเรียนก่อนอื่นขออนุญาตเรียนแจ้งหมายเลขโทรศัพท์นะคะที่คุณผู้ชมจะโทรเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งโทรมาขอคำปรึกษาคำแนะนำในการดูแลตัวเองเยียวยาจิตใจร่างกายจะดำเนินชีวิตท่ามกลางโควิด -19 กับมาตรการสาธารณสุขในการปกป้องตัวเองแล้วก็บุคคลที่เรารักภายในครอบครัวได้มากน้อยแค่ไหนหมายเลขนี้เลย 022705685-9 นะคะคุณผู้ชมบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือของท่านได้เลยค่ะมีทั้งหมด 5 คู่สายก็จะมีเจ้าหน้าที่บุคลากรทั้งจากกองทัพบกรวมไปถึงททบ 5 ของเรานะคะทำหน้าที่รับข้อมูลจากทุกท่านค่ะ 022705685-9 นะคะแล้วก็อย่างที่ลุงน้ำเกริ่นไปแล้วว่านอกจากหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยเราก็จะมีเป็น LINE ID ด้วยนะคะที่อยู่ด้านหลังเรานี้ค่ะ แอดไลน์กันไว้เลยค่ะ @covidtv5hd1 นะคะ หรือจะสแกน QR code นะคะเป็นเพื่อนกันไว้แล้วก็แจ้งเรื่องร้องเรียนต่างๆขอความช่วยเหลือในกรณีที่มีผู้ป่วยโควิด -19 โทรมาสอบถามขอคำแนะนำจากบุคลากรทางการแพทย์ที่จะให้คำแนะนำทั้งเรื่องของการดูแลปฏิบัติตนท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 หรือแม้กระทั่ง มีความเครียดมีความกังวลเกิดขึ้นไม่ว่าจะจากปัญหาเศรษฐกิจพิษโควิด -19 หรือแม้กระทั่งความเครียดความกังวลว่าเราจะติดเชื้อโควิด -19 หรือไม่นะคะก็สามารถที่จะมาสอบถามขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญได้เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะในส่วนของการปฏิบัติงานในแต่ละห้องกันเลยนะคะ ขออนุญาตมาที่ห้องแรกนี้นะคะเป็นส่วนส่งต่อแล้วก็ติดตามผลนะคะมีพี่ๆทหารอยู่ที่นี่นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนสัมภาษณ์นะคะท่านผู้อำนวยการสำนักจิตวิทยาจากกรมกิจการพลเรือนทหารบกนะคะพลตรีชาญวิทย์ค่ะเดี๋ยวเรียนถามนะคะพลตรีชาญวิทย์ถึงการทำงานภายในศูนย์นี้คร่าวๆค่ะว่าเราจะมีการรับเรื่องส่งต่ออย่างไรบ้างคะ
ก็สำหรับในส่วนของศูนย์ส่งต่อและ ในส่วนของอันนี้นะครับก็เราจะรับเรื่องจากด้านนอกมานะครับเพื่อที่จะส่งข้อมูลที่ผู้ร้องเรียนโทรมาที่ผู้รับโทรศัพท์ให้กับหน่วยที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นศูนย์ ควบคุมการศูนย์การเคลื่อนย้ายของกองทัพบกนะที่เรามียานพาหนะไม่ว่าเป็นรถพยาบาลก็ดีแล้วก็รถรับส่งก็ดีรถตู้ก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เราก็จะรับเรื่องจากนอกมาเพื่อส่งต่อให้กับศูนย์การเคลื่อนย้ายอันหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของการประสานกับศูนย์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์
ค่ะ
รับผู้ป่วยฉุกเฉินนะของกระทรวงสาธารณสุขก็ดีหรือว่าในส่วนของ
ค่ะ
กรมการแพทย์ก็ดีอันนี้ก็เราก็จะ
ค่ะ ประสานกันหมด
มีการประสานในการส่งต่ออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะเป็นการทำงานเพื่อสนับสนุนการทำงานของกองทัพบกในการช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยแล้วก็เป็นการแบ่งเบาภาระของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าจำนวนผู้ป่วยเพิ่มเติมเนี่ยโหมากขึ้นนะคะอย่างเมื่อวานนี้ก็ 1,940 ท่านด้วยกันแล้วก็เสียชีวิตถึง 21 รายนะคะการทำงานของศูนย์นี้ก็จะทำหน้าที่ในการประสานเห็นว่าถ้ามีเคสที่ฉุกเฉินมาเนี่ยเราก็รับแล้วก็ส่งต่อเรื่องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะในส่วนของผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยเราก็พยายามประสานตรงกับศูนย์แรกรับเลยนะฮะ
ค่ะ
ศูนย์แรกรับของกระทรวงสาธารณสุขอยู่ที่อาคารนิมิบุตรนะตรงนี้เขาจะประสานเร่งด่วนให้นะครับเพื่อให้ผู้ป่วยจะได้ถึงมือหมอหรือว่าถึงโรงพยาบาลโดยเร็วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหรือแม้กระทั่งว่าถ้าสมมุติว่า มีครอบครัวนั้นที่ติดโควิด -19 แล้วก็มีการโทรไปแจ้งอย่างหมายเลขโทรศัพท์อื่นๆแต่ว่ารอการช่วยเหลืออยู่เนี่ยโทรมาทางนี้เราก็ช่วยเร่งช่วยติดตามให้อีกทีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรามีเบอร์ติดต่อ
ค่ะ
โดยตรงกับท่านหมอที่รับผิดชอบด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
คือหมอ ชาญชัยและก็หมอวีรวัฒน์ที่เป็น ICC ที่นั่นนะวันนี้เราก็มีเบอร์ติดต่อตรงครับเราจะได้ประสานงานเพิ่มเติมให้แล้วก็เพื่อให้
ค่ะ ค่ะ
ผู้ป่วยหรือว่า ผู้ที่ยังไม่ได้รับการรักษาเนี่ยมี
ค่ะ
อย่างน้อยก็มีการติดตามผลนะครับ
ค่ะ อันนี้คือในส่วนของกรุงเทพมหานคร 50 เขตนะคะซึ่งทางกองทัพบกเองก็มีการประสานกับคุณหมอไว้แล้วนะคะไปยังศูนย์แรกรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่อาคารนิมิบุตรในส่วนของพี่น้องต่างจังหวัดก็สามารถที่จะโทรมาขอความช่วยเหลือเบอร์นี้ได้เช่นกันเราจะมีการส่งต่อเรื่องด้วยใช่ไหมคะ
ครับเรามีเบอร์ติดต่อกับของศูนย์โควิดของจังหวัดด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะก็เชื่อมโยงหมดเลยทางประเทศไทยนะคะอย่างที่บอกว่ากองทัพบกพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งนะคะให้คนไทยนั้นไม่รู้สึกโดดเดี่ยวไม่รู้สึกสิ้นหวังนะคะขอเป็นอีกหนึ่งที่พึ่งแล้วก็หนึ่งกำลังใจกับหมายเลขนี้นะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการขอความช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งขอคำแนะนำไม่ ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพจิตเองหรือแม้กระทั่งเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้อำนวยการสำนักจิตวิทยากรค่ะขอบพระคุณค่ะไม่รบกวนการทำงานของท่านแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกันที่ห้องต่อมากันเลยค่ะเดี๋ยวตากล้องตามกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่ให้คำปรึกษาทางการแพทย์นั่นเองนะคะโทรมาสอบถามได้หมดอย่างที่ลูกน้ำเน้นย้ำไปจะเป็นปัญหาความเครียดวิตกกังวลของตัวเราเองหรือแม้กระทั่งบุคคลในครอบครัวที่ตอนนี้เนี่ยเราต้องมีความใส่ใจแล้วก็สอดส่องดูแลเพิ่มเติมนะคะว่าคนในครอบครัวของเรานั้นมีอาการเครียดมากกว่าปกติหรือเปล่าเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากขณะเดียวกันนอกจากสุขภาพใจสุขภาพกายก็สำคัญเราจะมีมาตรการในการดูแลปกป้องตัวเองเพื่อเป็นการปกป้องครอบครัวในขณะเดียวกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาสอบถามนะคะภายในห้องนี้กันเลยค่ะ ขออนุญาตรบกวนการทำงานนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ
นี่เป็นส่วนให้คำปรึกษาทางการแพทย์นะคะ
ครับ
ก็จะมีนี่เลยค่ะ ทั้งในส่วนของกองทัพบกนะคะแล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์วันนี้มาด้วยนะคะเป็นคุณหมอนะคะเดี๋ยวสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียนสอบถามคุณหมอนิดนึงนะคะ
ครับ เดี๋ยวผมคุณหมอ
ได้เลยค่ะทั้งสองท่านนี้เลยนะคะ วันนี้มาร่วมในการเปิดศูนย์วันแรกนะคะ
ครับผม
ในส่วนของห้องนี้เนี่ยจะทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ห้องนี้นะครับก็มีหน้าที่นะครับว่าเวลาทางศูนย์รับข้อมูลของเรานะครับแล้วถ้าเกิดผู้ที่โทรมาเนี่ยมีปัญหาทางด้านการแพทย์นะครับ
ค่ะ
ครับเราก็มีทางทีมคุณหมอก็จะคอยให้คำปรึกษานะครับว่าควรจะต้องดำเนินการอย่างไง
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
หรือถ้ามีข้อความหรือมีคำถามอะไรแก่ทางการแพทย์ก็ โทรมาถามตรงศูนย์นี้แก่เรื่องของโควิด -19 คุณหมอก็ได้ถ้าทางทีมข้างหน้าซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์เขาก็จะมาปรึกษาให้คุณหมอช่วยตอบให้ครับ
ค่ะยินดีที่จะรับฟังนะคะ
ใช่ครับ
ทุกปัญหาหรือว่าความคับข้องใจความเครียดที่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งจะทำตัวปฏิบัติยังไงในช่วงนี้
ครับ ใช่ครับ เออ ใช่ครับ
ให้รอดจากโควิด -19 แบบนี้
ถูกต้องครับ
นะคะนอกจากคุณหมอท่านนี้แล้วก็ยังมีคุณหมอ
ถูกต้องครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะจากที่ไหนคะ
ของหมอเป็นแพทย์ประจำบ้านค่ะชั้นปีที่3ค่ะจาก
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือวนอยู่ที่ เป็นสถาบัน
พระมงกุฎเกล้า
พระมงกุฎเกล้านะคะก็วันนี้ก็คือติดตามอาจารย์มาค่ะเพื่อแบบดูประสบการณ์เกี่ยวกับการให้
ค่ะ
คำปรึกษานะคะแล้วก็เป็นศูนย์ประสานข้อมูลในสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 ค่ะก็คือเพื่ออาจารย์น่ะก็จะเน้นให้มาเหมือนเรียนรู้ประสบการณ์ค่ะแล้วก็อาจจะมีการฝึกสอนประสบการณ์เพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นแพทย์ประจำบ้านนะคะวันนี้มาศึกษาดูงานแล้วก็มาลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริงเลยด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะคุณหมอทั้งสองท่านนะคะในส่วนของการทำงานในห้องที่2นี้นะคะเราก็จะได้เห็นนะคะจะมีการจัดแบ่งเป็นหมวดหมู่ในการทำงานเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนในขณะเดียวกันก็จะได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็รวดเร็วเร่งด่วนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปที่จุดที่3กันต่อค่ะ
ครับ ใช่ครับ
อีกหนึ่งบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่วันนี้เราจะมาขอความรู้นะคะว่าการทำงานในส่วนของส่วนรับข้อมูลกรรมวิธีเป็นอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้ท่านกำลังรับสายอยู่นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่อาจจะต้องรบกวนท่านในการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูมาตรการสาธารณสุขภายในศูนย์แห่งนี้นะคะก็จะเห็นว่าในส่วนของการดูแลสุขอนามัยนะคะดำเนินตามหลัก DMHTT ไม่ว่าจะเป็น distancing นะคะมีการเว้นระยะห่าง ระหว่างเจ้าหน้าที่แต่ละท่านนะคะ นอกจากนี้ค่ะ M นะคะ mask wearing ก็มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะตลอดช่วงเวลาการทำงานของที่นี่ด้วย นอกจากนี้จะเห็นนะคะว่าบนโต๊ะของแต่ละท่านก็จะมีเจลล้างมือมี H hand washing นะคะล้างมือให้สะอาดในช่วงเวลาของการปฏิบัติงานหรือว่าไปสัมผัสกับพื้นผิวสัมผัสที่มีความเสี่ยงต่อการรับเชื้อโควิด -19 ก็จะมีการดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไทยชนะหมอชนะเราก็จะเห็นตั้งแต่ด้านหน้านะคะก็จะมี QR code ในการสแกนนะคะก่อนที่จะเข้ามาปฏิบัติงานภายในนี้ค่ะ เน้นย้ำหมายเลขโทรศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 022705685 ถึง 9 5 คู่สายด้วยกันค่ะคุณผู้ชมโทรแจ้งเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีที่มีผู้ป่วยนะคะผู้ป่วยฉุกเฉินคุณผู้ชมโทรเข้าที่หมายเลขโทรศัพท์อื่นแล้วปรากฏว่า ยังรอการช่วยเหลืออยู่ก็โทรมาที่นี่นะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะทำการติดตามเร่งรัดช่วยเหลืออีกทางหนึ่งนะคะ 022705685 ถึง 9นอกจากในส่วนของผู้ป่วยเองนะคะก็จะมีในส่วนของการให้คำแนะนำเรื่องของจิตวิทยาความเครียดความกังวลที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์โควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นความเครียดว่า ตัวเราเองคนที่เรารักจะติดเชื้อหรือไม่หรือแม้กระทั่งพิษโควิด -19 ที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจบางคนนั้นก็ต้องเรียกได้ว่าประสบปัญหานะคะพิษเศรษฐกิจกิจการไปต่อไม่ได้กิจการประสบปัญหาหรือแม้กระทั่งถูกเลิกจ้างนะคะทุกปัญหามีทางออกค่ะทางกองทัพบกนะคะพร้อมจะเป็นที่พึ่งโทรเข้ามาผ่านหมายเลขโทรศัพท์นี้ 02 270 5685-9 นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนสอบถามนะคะอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะขออนุญาตรบกวนเวลานะคะคุณพี่สายสมรค่ะ ท่านนี้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ได้ค่ะหรือนั่งก็ได้นะคะเพื่อไม่เป็นการรบกวนการทำงานนะคะเรียนสอบถามการเข้ามาช่วยเหลือเป็นหนึ่งในศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิด -19 ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะดิฉันในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก กรมแพทย์ทหารบก กองทัพบกนะคะรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ในวันนี้ได้เป็นสื่อประสานงานกับทุกภาคส่วนนะคะที่จะรวมพลังแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ และในวันนี้เราก็จะมีการให้ข้อมูล ให้คำแนะนำต่างๆรวมถึงให้คำปรึกษาแก่พี่น้องประชาชนที่มีข้อสงสัยต่างๆนะคะในวันนี้เราก็จะมีคู่สายทั้งหมด5คู่สายด้วยกันนะคะเราก็ให้ความมั่นใจนะคะว่า กองทัพบกกรมแพทย์ทหารบก จะอยู่เคียงข้างประชาชนนะคะจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นคำมั่นนะคะ
ค่ะ
ในฐานะบุคลากรทางการแพทย์นะคะและในส่วนของกองทัพบกด้วยนะคะโทรเข้ามาย้ำหมายเลขอีกครั้งนะคะ 022705685-9 5 คู่สายด้วยกันยินดีรับฟังทุกข้อร้องเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาขอคำแนะนำรวมไปถึงข้อมูลที่ข่าวสารถูกต้องก็จะได้รับฟังจากบุคลากรแล้วก็เจ้าหน้าที่ภายในศูนย์แห่งนี้นะคะนอกเหนือจากคุณพี่แล้วนะคะขอบพระคุณค่ะเราจะมาดูในส่วนของททบ.5 นะคะที่ได้ผนึกกำลังเข้ามาด้วยมีทั้งเจ้าหน้าที่ของฝ่ายสื่อสารองค์กรรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะตอนนี้ก็กำลังปฏิบัติงานอยู่นะคะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะสวัสดีค่ะ ขอสอบถามคุณณภาพรนะคะเป็นผู้ประกาศด้วยนะคะเป็นนักข่าวด้วยแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่สื่อสารองค์กรด้วยวันนี้ก็ได้มาช่วยปฏิบัติงานที่ศูนย์แห่งนี้ขอถามความรู้สึกก่อนเลยค่ะพี่พึ่งค่ะ
ก็รู้สึกว่าถือว่าเราเป็นอีกหนึ่งบุคคลในการช่วยเหลือประชาชนนะคะในช่วงวิกฤตโควิด -19 แบบนี้ อะไรที่จะสามารถช่วยเหลือกันได้ก็ต้องช่วยกันค่ะ เพราะว่าเข้าใจดีว่าคนป่วยทุกๆคนเนี่ยก็ต้องการรับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ ดังนั้นค่ะทางศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดของทบเนี่ยถือว่าจะเป็นหน่วยงานสำคัญที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพด้วยแล้วก็ทันท่วงทีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่เลยนะคะมาด้วยใจนะคะ หัวใจของคนไทยที่จะร่วมด้วยช่วยกันช่วยคนไทยให้ผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปได้นะคะขอบคุณพี่พึ่งนะคะพี่ไพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะนี่ก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะพูดถึงวิธีการนะคะเมื่อครู่นี้ก่อนที่เราจะเข้าไลฟ์สดนะคะก็ได้ไปร่วมรับฟังการบรีฟจากผู้บังคับบัญชานะคะว่าการทำงานในศูนย์นี้จะต้องมีหลักการมีขั้นตอนยังไงบ้างก็จะเห็นได้นะคะอย่างที่โต๊ะของพี่พึ่งเมื่อครู่นี้เนี่ยจะมีแบบฟอร์มสิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือจะต้องมีการจดข้อมูลของผู้ที่ติดต่อเข้ามามีการจดที่อยู่และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหมายเลขโทรศัพท์ในการติดต่อกลับเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดทบเราไม่ได้เน้นแค่การรับเรื่องมาแต่เราเน้นการติดตามผลด้วยว่าเรื่องที่รับไว้เราประสานต่อไปยังศูนย์รับเรื่องต่างๆนั้น ได้สำเร็จประสิทธิผลหรือไม่นะคะก็จะมีการติดตามผลรวมไปถึงมีการสรุป ผลการดำเนินงานผลการปฏิบัติการในแต่ละวันภายในศูนย์แห่งนี้ด้วย แบบฟอร์มนะคะที่เห็นอยู่บนโต๊ะเจ้าหน้าที่แต่ละท่านนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะทำการกรอกด้วยลายมือก่อนเราจะมีเป็นเอกสารนะคะเป็นชิ้นเป็นอันเลยหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกร.หรือว่ากรมกิจการพลเรือนทหารบกนำข้อมูลนะคะคีย์ลงคอมพิวเตอร์เพื่อบันทึกนะคะเข้าสู่ศูนย์แล้วก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตเป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงถึงกันอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะนำไปสู่การประสานความช่วยเหลือต่างๆติดตามผลนะคะผ่านหมายเลขโทรศัพท์ของเราเน้นย้ำอีกครั้ง 022705685 ถึง 9 นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะภายในศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดทบแห่งนี้ที่ตั้งอยู่ที่ททบ 5 สนามเป้าค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเมื่อเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญนะคะทางด้านรองเสนาธิการทหารบก พลโท สันติพงษ์ธรรมปิยะนะคะท่านก็จะให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานนะคะในพิธีเปิดแล้วก็มาติดตามการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ที่นี่ด้วยค่ะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะนอกจากในส่วนของผู้ป่วย นะคะที่เราได้ให้ข้อมูลไปแล้ว ที่ทางศูนย์ต้านภัยโควิด -19 ศูนย์ประสานงานแห่งนี้เน้นย้ำแล้วก็ให้ความสำคัญก็คือสิ่งที่อยู่ด้านหลังลูกน้ำนี้เป็นยานพาหนะนะคะในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะเรารับภารกิจหลากหลายมากเลยอย่างเช่นการประสานงานกับโรงพยาบาลนะคะสมมุติว่ามีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งประสานมานะคะว่ามีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะทุเลาแล้วจะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสนาม ยานพาหนะเหล่านี้ของศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิด -19 ทบเนี่ยแหละค่ะก็จะเดินทางไปรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลไปส่งต่อที่โรงพยาบาลสนามนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขเพิ่มเติมด้วยในกรณีที่เกิดความฉุกเฉินนะคะเราก็จะเห็นว่ายานพาหนะเหล่านี้พร้อมกับบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญที่ถูกฝึกอบรมมานะคะในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย หลังจากนั้นในส่วนของยานพาหนะเองเราก็จะมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะเพื่อให้ปลอดภัยทั้งบุคลากรที่เดินทางไปรับเองอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อให้พร้อมต่อสถานการณ์ทำความสะอาดปุ๊บถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินรถเหล่านี้ก็สามารถออกตัวไปรับผู้ป่วยได้ในเวลาต่อไปนะคะ อันนี้เป็น sample เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวชมกันนิดหนึ่ง ก็จะเป็น ยานพาหนะที่ มี การประกอบนะคะ องค์ประกอบต่างๆที่ เหมาะสมกับมาตรการในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 รวมไปถึงผู้ที่ขับขี่บุคลากรทีมงานในการเคลื่อนย้ายส่งตัวผู้ป่วยไปรักษาตัวด้วยนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาของยานพาหนะนะคะ รวมไปถึงนี่ด้วยนะคะในส่วนของกองทัพภาคที่1ยานพาหนะเหล่านี้ก็จะจอดประจำการอยู่ที่ททบ 5 สนามเป้าเนี่ยแหละค่ะที่ด้านหน้า ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิด -19 นั่นเองนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมก็ โทรเข้ามาได้เลยนะคะในกรณีที่มีปัญหาเร่งด่วนมีผู้ป่วยที่รอเข้าสู่กระบวนการการรักษาอยู่หรือแม้กระทั่งใครเครียดวิตกกังวลอยากจะได้คำแนะนำเยียวยาสภาพจิตใจในช่วงนี้นะคะ ก็โทรมาได้นะคะย้ำเบอร์อีกครั้ง 022705685 ถึง 95 คู่สายค่ะ